สวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับสวัสดีครับ
มีนัดกันทุกๆวันพุธ
อืม
ช่วงท้ายของรายการเช้านี้ที่โคราช
อืม
ชื่อช่วงก็คือลดโลก
ลดโรค
กับ เค ซี ที วี
ใช่
แหมถ้าคนเรามันลดได้ดังใจต้องการเนี่ย
ใช่
โอ้มันสุดยอดนะคุณหมอ
เดี๋ยววัน วันนี้กำลังจะบอกว่าลดโรคนี่สำคัญนะ
โอ้ลดได้นะคุณหมอนะ
อ่าถ้าไม่ลดเดี๋ยวเป็นปัญหานะ
โอ้ อ้าวแต่ก่อนอื่นจะคุยประเด็นเรื่องของสุขภาพวันนี้ท่านผู้ชมครับ
<laughs>
เช้านี้ที่โคราช เค ซี ที วี ต้องขอแสดงความเสียใจก
คัรับ
บท่านอาจารย์ประเวศวัดศรี
ครับ
ท่าน
ท่านจากเราไปตอนอายุเก้าสิบเก้าเก้าสาม
ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประเวศวัดศรี โอ้ท่านอายุ เก้าสิบสาม
เก้าสิบสามครับ
ท่านเป็นคนที่มุ่งมั่นและก็รณรงค์เรื่องของการดูแลสุขภาพโดยรวม
เออเป็น คือพวกเรายกย่องกันแต่ว่าพวกที่ไม่เห็นด้วยเขาก็โมโหนะ
ครับ
เราก็ยกย่องให้ท่านเป็นรัฐบุรุษอาวุโส
ของหมอ
ของประเทศไทย
โอ้ครับ
โอ้พวกที่โมโหท่านก็เอาใหญ่เลยใครใครใครยกย่อง
อืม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 
เอ่อตอนนั้นผมผมยกมือผมยกย่องไง
ครับอืมอืม
เออ แล้วก็แต่ตอนนั้นยังอาวุโสก็เจ็ดสิบกว่าเองอะเนาะ
ครับอืมอืม
ก็ปัญหาคือว่าตอนตอนแรกท่านเป็นโยมอุปถากของหลวงตามหาบัวนะ
ครับ
แต่ทางฝั่งฝั่งโน้นอ่ะเขาก็มีอิทธิฤทธิ์เยอะ
อืมครับ
ถูกไหม แล้วท่านก็มาเป็นโยมอุปถากของท่านพุทธทาส
ครับ
ท่านพุทธทาสนี่พุทธพุทธแบบอธิบายแบบวิทยาศาสตร์
โอ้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 
เอออาจารย์หมอประเวศก็ท่านอยู่จนหลังจากท่านพุทธทาสจากไปท่านก็ดูแล
ครับ
ดูแลพิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์ของท่านพุทธทาส
ครับ
ไม่ใช่เป็นพิพิธภัณฑ์ของคนตาย
อื
อ่า
ม อืมอืม
ก็เลยมีคือพิพิธภัณฑ์ที่พุทธทาสท่านยังมาเทศอยู่เออจนป่านนี้ก็ยังเทศอยู่
ครับ อืมมีเสียงของพุทธทาส
เออ มีเสียงพุทธทาสเออ
ยังอยู่ในอุทยานของท่าน
แล้วก็ที่ชอบใจอาจารย์หมอเวทต้องพูดอะอิทัมอิตัมมยุตานะผมจำไม่ผิดนะ
ครับ
เออมันเป็นอย่างนี้แล้วเว้ย
อื
อย่างเงี้ยเออ
ม
แล้วเสร็จแล้วก็มีเรื่องเรื่องจะเล่าเรื่องเนี้ยซึ่งจะเกี่ยวอันเนี้ย
ครับ เกี่ยวกับสิ่งที่จะคุยวันนี้
เกี่ยวกับในวันเนี้ย แล้วจำได้ไหมครับตอนที่ท่านพุทธทาสท่าน จะ ถึงเวลาจะจากไป
ครับ
อย่างน้อยสามหน เราก็ไม่ยอม เราก็ยื้อท่านอ่ะ
คือ อ๋อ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 
เอาจากศรีราชไป ไปสร้างห้อง ปลอดเชื้อแล้วให้ท่านอยู่
อืม ครับ
แล้วอันนี้พูดแล้วไปแล้วกันนะก็ ท่านก็เอาวะ ก็ลือลือกันว่า
ครับ
ท่านก็เจริญสติ อ่า
อืม
อ่าเขาเรียกอะไรสี่นะ อันเนี้ยคือตอนตอนพระพุทธเจ้าท่านจะปลงสังขารนะ
ครับ
ก็ ภาษาวกอะเนาะพระลาไม่ใช่สิ พระอะไรฮะจำชื่อไม่ได้อีกแล้วก็
อืมสาวกทั้งหลายก็พยายามที่จะ
อาราธนาบอกให้ท่านเจริญ
โอ้ ครับ
สติปัฏฐานสี่
อืม
พระพุทธเจ้าท่านเคยบอกว่าถ้าใครเจริญสติปัฏฐานสี่ จะจะอยู่กี่กับกี่กันก็ได้
อืม
ท่านนี้ก็ขอ
ครับ
ครั้งที่หนึ่งท่านทำไม่ได้ยิน จน ครั้งที่สามไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้ขอพระพุทธเจ้าพูดทำนองว่า
อืม
ให้ให้ทางนี้ทูลขอ
ครับ
เออ
อืม
ก็ไม่ได้พอครั้งที่สามไม่ได้ขอท่านก็ปุ๊บเลยท่านก็ปลงสังขารเลย
คือละสังขาร
เออแปดสิบสามอาตมาจะไปแล้ว
อืม ครับโอ้เหมือนรู้ตัวเหมือนทำใจ
เออ ครั้งนั้นนึกได้
ครับ
ขอไม่ทันไง
โอ้
เออ
โอ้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 
ก็ไม่ทันก็สติปัฏฐานสี่นะ อธิไม่ใช่สิ อะไรสี่เนี่ยนะก็ที่มี
ครับ อืม
ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาสี่อันเนี่ยครับ
อ๋อ อ๋อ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 
ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา แล้วพอ เสร็จแล้วท่านก็ พอถึงเวลาตอนที่จากศรีราชมา มาสวนโมกข์อ่ะ
ครับ
เอาละท่านก็ก็ก็ลือกันว่าท่านเจริญ สติปัฏฐานสี่เนี่ย
อืม ครับ
ท่านก็อยู่กันมาอีก
อ๋อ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 
อยู่มาอีกพักน่าละสองสามปีเลยแหละ แล้วก็มา มาอีก
อืม
ก็อย่างนี้อีก ครั้งที่สามนี่ครับมีเรื่อง
คือ
คือก็ท่าน ท่านพุทธาท่านก็นะ
ครับ
ท่านก็บอกท่านจำลอง
จะลงสีเมืองนี่นะ
เอ อคุณลุงจำลองผมนี่แหละ
อืมอืมอืม
คุณลุงจำลองก็รู้สึก โอ้ยผมคนเดียวคงไม่ไหวหรอก
ครับ
เออก็มี นี่แหละอาจารย์ผมนี่แหละ
อาจารย์ประเวศ
อาจารย์ประเวศวสีอีกคนหนึ่ง
ครับ
กับจดหมายของท่านพุทธา
โอ้เขียนเขียนสั่งการไว้
เออคราวนี้จะมาทำอะไรกับอาตมาอีกนะ
โอ้
เอ
โอ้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 
อ เสร็จแล้วก็มาอยู่ที่ศรีราชถ้าใครอ่านหนังสือพิมพ์สมัยนั้นคงจำได้
ครับ
เกิดเรื่องราวใหญ่โตมโหฬารเลย
อืมคืออะไรครับ
พวกหนึ่งก็จะฉุดอยู่ให้ท่านอยู่
ยังมีลมหายใจอยู่
เอออีกพวกหนึ่งบอกเฮ้ย ท่านรู้แล้วว่าจะเกิดเรื่องนี้ท่านเทศตลอด
อื
บอกแล้วว่าไม่เอา
ม ครับคือก็มันถึงเวลาที่จะละสังขาร
เออตอนนี้ไม่เอาแล้วท่านคือ จะมาเจริญสตงสติท่านไม่เจริญให้แล้วอะไรเงี้ยนะ
อ๋อ อ๋อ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 
ก็ เสร็จแล้วตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณสักบ่ายสองโมง
ครับ
ก็ท่านจำลองผมก็อาจารย์หมอประเวศท่านก็เอาเนี่ย
ครับ จดหมาย
จดหมาย แต่ทีนี้อาจารย์หมอประเวศท่านเป็นหมอท่านฉลาด
ครับ
ท่านบอกเฮ้ยไม่ใช่นะ เพียงแต่ว่าจะเอาท่านไปอยู่ที่สวนโมก
อ๋อ
ก็มีห้องปลอดปลอดเชื้ออะไรต่ออะไรแล้ว
ครับครับ
ใช่ไหม
ครับ
ไอ้ทางศิริราชบอกเฮ้ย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  แล้วจะหมายว่าถ้าถึงตรงนั้นจะเจาะคอยังไงต่ออะไรอะไรต่ออะไรไง
อืมอืม อ๋อ อ๋อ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 
จะเตรียมที่จะเตรียมที่
อ่าจะช่วยเต็มที่
เออ
ตามแพทย์แผนใหม่
เอออาจารย์หมอประเวศบอก ผู้ป่วยเขาเขียนไว้แล้ว
อ๋อ
ห้ามทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้กับอาตมา
ครับอืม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 
เออ ก็ยื้อกันไปยื้อกันมาเอาแล้ววะผลท้ายก็
อืม
เอาท่าน
กลับไปสวนโมก
กลับสวนโมก
ครับ
อันเนี้ย ผมว่านะท่านพุทธาท่านแน่มากเลยท่านรู้เลยว่าท่านจะละลมหายใจเมื่อไหร่
ครับ อืมคือมีสติ
เออแล้วก็มาเลยเดี๋ยวมึงจะแย่งอัฐิแย่งอะไรต่ออะไร
อืมอืม
ห้ามหมด
ห้ามหมดเลย
ห้ามหมดคือยังไงพอเผาเสร็จแล้วเท่าไปอยู่ตรงนี้ตรงนี้โปรยหมดลงแม่น้ำหมดไม่มีเหลือเลย
กลับไปคืนสู่ธรรมชาติ
กลับไปก็คือว่าเนี่ยแล้วเสร็จแล้วก็มาแถมให้แล้วกันนะครับ
ครับ
ก่อนจะละสังขารเนี่ยท่านรู้ไหมว่า อะไรไปก่อนกันนะ
ระหว่าง
ระหว่างที่จะละเนี่ย
เออ
คนก็จะเริ่มไม่กินน้ำ
โอ้เออเออ
ไม่กินน้ำแล้วก็เริ่มไม่กินเนื้อ
ครับ
ดินน้ำลมไฟสี่อย่างเนี่ยนะ
เออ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 
ดินน้ำลมไฟ
ครับ
พอไฟก็คือเริ่มเริ่มตัวเย็น
อื
ไฟก็ไม่มีละไฟอบอุ่นร่างกายไม่มีละ
ม อืม
แล้วลมก็ละ พอละลมนี่จบ
ใช่ใช่ใช่
นะนะ
อันนี้คืออาการของคนจะละสังขาร
ก็เนี่ย นี่อาการคนจะละสังขารก็ เสร็จแล้ว มีอาจารย์ที่ผมนับถืออยู่นะ
ครับ
ลูกท่านเขียนนะเขียนกับแม่
อืม ครับ
แม่เป็นผู้ป่วยผู้จะไป
ครับ
วันที่สามเขาก็บอกลูก ตามตกลงนะลูก
อืม
เออคือกำลังจะ
รู้เลยว่าจะไปวันไหน
กำลังจะหยอดน้ำข้าวต้มไง
เออ
จากที่ตกลงนะลูก
ครับ
ลูกก็ไม่หยอด
อืม
ไม่หยอดอาหารเลย
ครับ อืม
ไปหยอดอาหารปุ๊บ ก็รุ่งขึ้นแม่ก็ไปละ
โอ้
เออ
บางคนนี่รู้ตัวจริงคุณหมอว่าจะไปเมื่อไหร่
เขารู้ตัวเลยรู้รู้
วันนี้เนี่ย เอ่อ เหมือนกับจะชวนคุยเรื่องของคนสูงวัยไหม คนอายุยืนใช่ไหม
นี่ไงเราจะบอกว่าทีนี้ก็เกิดเรื่องนี้ครับ
<laughs> ครับ อืม
หมอญี่ปุ่นนะดรวาดะ
ครับ
ตอนที่เขาเขียนหนังสือเล่มนี้ตอนอายุหกสิบเอ็ด
อืม
ท่านก็บอกว่าเฮ้ยคนญี่ปุ่นนี่นะ ที่คนสูงอายุแล้วไม่เป็นปัญหากับคนอื่น
อ่า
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 ผู้ชายอายุเจ็ดสิบสองผู้หญิงอายุเจ็ดสิบห้า
อันเนี้ยสูงอายุแบบมีคุณภาพไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน
เออแบบยังขึ้นภูเขาฟูจิได้ว่างั้นเถอะอ่า
อ่า อ่าอ่า
นะแต่ปรากฏว่า คนญี่ปุ่น เลยตรงนี้แล้วเธอไม่ตายเว้ย
หลังจากเจ็ดสิบสองไปแล้วผู้ชายนี่นะ
เออ ไปเฉลี่ยตายผู้ชายอายุแปดสิบเอ็ดผู้หญิงอายุแปดสิบเจ็ด
ถือว่าอายุยืนนะคุณหมอ
เออพออายุไอ้ยืนตรงนี้ครับ
คือ
ผู้ชายเก้าปีผู้หญิงสิบสองปี ไอ้เก้าปีกับสิบสองปีเนี่ย
จะอยู่ยังไง
อาการเริ่มมีติดเตียงมีอะไรต่ออะไรก็จะเป็นภาระให้คนอื่นดูแล
โอ้ใช่ใช่ โอ้อันนี้คนไทยก็เยอะนะ
อันนี้พูดแล้วเฮ้ยเฮ้ย ถ้าจะ
คุณหมอเท่าไหร่แล้วครับ
ผมแปดสิบ
<laughs> ยังไม่เริ่มเป็นภาระใครนะ
สิบสามกันยานี่แปดสิบ
ไม่เริ่มเป็นภาระใครนะเอายัง
ยัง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  อ่า
<laughs> โอ้โห
เสร็จแล้วเสร็จแล้วก็มาทีนี้เขาบอกว่า
ครับ
ดรวดาก็บอกว่าเพื่อไม่ให้มีอายุยืนแล้วเป็นปัญหาให้คนอื่น
อันเนี้ยคือโจทย์ที่น่าสนใจ
เออ เราก็ต้องลด ลดไอ้ตรงเนี้ย
ลดอะไรครับ
คือ คือลดไอ้ตรงที่มันจะเสื่อมไง
อืม อืม
ท่านก็บอกว่าเพราะฉะนั้น ฟังฉันฟังฉัน
อ้าวท่านผู้ชม อันนี้น่าสนใจ
แปดสิบอย่างเป็นมนุษย์ ที่ไม่เป็นภาระ
โอ้โห เหมือนคุณหมอเนี่ยยังทำได้
จุกไหมจุกไหมผมต้องอ่านเลยผมอ่านผมว่ายัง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 ไม่แปดสิบ
คุณหมอยังทำได้เลยนี่ เอา
สิบสามกันยาก่อนค่อยแปดสิบตอนนี้เจ็ดสิบเก้ากว่ากว่า
ก็อีก อีกไม่กี่เดือนเออ
เออนั่นแหละ เขาบอกว่า ตรงนี้นะเรื่องที่หนึ่ง
ครับ
ระวังอย่าให้หมอทำให้ป่วยเอ้ย ดรวาดาถ้าไม่ใช่ผมนะ
<laughs> มี มีด้วยเหรอ แต่อันนี้เป็นการเขียนของหมอจากญี่ปุ่น
เออ ดรวาดา
เออ
คือ พอเราอายุมากขึ้นนะนะ
ครับ
อย่าไปหากินยานอนหลับ อ่า
อื
อย่าไปกินหากินยานอนหลับเพราะอะไร
ม
เพราะว่าพออายุมากขึ้นมันกลัวไม่เห็นโลกนะ
อืม
มันจะไม่ค่อยนอน
เออ
เออถ้าผมจะไม่ค่อยนอน
แต่ถ้านอนไม่หลับไปหาหมอหมอจะให้กินยาคลายเครียดหรือยานอนหลับ
เออ เออ แล้วเราเราก็ไม่รู้เราก็ไปบ่นกับหมอ
ครับ
นอนไม่หลับเขาบอกว่าวันหนึ่งถ้าไม่ได้นอนแปดชั่วโมงอายุจะสั้น
เออ อ่าอืม
เออ หมอก็บอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่พอคุณไปเซ้าซิมมากๆหมอก็ให้ยานอนหลับ
เออเออเออ ถ
อู่า
กเออเอาละข้อที่สอง
เดี๋ยวก่อนหมอวดาบอกเฮ้ยเฮ้ยจงจำไว้นะ
ครับ
ไม่มีใครตายเนื่องจากนอนไม่หลับ นะ
โอ้
คุณนอนน้อยเท่าไหร่ก็ไม่อายุสั้น
โอ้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  อันนี้เป็นข้อมูลยืนยันเลยนะ
ใช่
เออเออเออ
แต่ถ้าคุณกินยานอนหลับ ทีเนี้ยคุณก็จะสลึมสลือแล้วคุณก็จะติดเตียงแหละ
โอ
อ๋อ
้โอ้โอ้อันนี้ชัดเจนเลย
ก็จะเป็นภาระก็จะเป็นภาระแหละนะ
ครับเออ
นะ
อืม
ต่อไปนี้เราเป็นผู้อาวุโสไว้พออายุแปดสิบจำไว้นะ
ครับ
เมื่อยอยากนอนนอน
อ่า
ตื่นอยากตื่นตื่น
เออ
จำไว้อันนี้คือสิทธิพิเศษของผู้มีสูงอายุ
เออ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  หมายถึงว่าร่างกายต้องการยังไงต้องตอบสนองร่างกายเราเออเออ
ไปเลยแต่ว่าผมวงเล็บให้นะต้องมีกระตังเองนะเว้ยอย่าเพิ่งเอามรดกไปให้คนอื่นนะมันเอาไปให้ หลาน
<laughs> เดี๋ยวไปดูแลนะ
เออมันไม่ดูแล
ต้องเก็บไว้หน่อยนะ
เออแต่ที่ตังเราเยอะ อ้วนรวยอ่ะอ้วนจะนอนก็นอนอ้วนจะไม่นอนก็เรื่องอ้วนอ่าเนี่ยดร
เออ ถูก <laughs> คนมีเงินพูดเสียงดังได้
เออดรวนาท่านบอกว่าเป็นสิทธิของผู้สูงอายุ
จริงๆมันก็ควรจะพักผ่อนเนาะ
ที่ผมว่าที่มีกระตัง
วงเล็บที่มีกระตังใช่ไหมเออครับ
<laughs> เออ แล้วเสร็จแล้วเอาอีกแล้ว จำไว้นะผู้เฒ่าผู้แก่ทั้งหลายคอเลสเตอรอลเนี่ย
ครับ
นะ รู้ที่หนุ่มสาวกลัวกันนักหนานะจำไว้นะ
อืมอืม ครับ
คอเลสเตอรอลสำหรับผู้สูงอายุไม่ใช่เรื่องใหญ่
ทำไมอะคุณหมอ
มันจะสูงก็ช่างมัน นะเพราะว่าอะไรเพราะคอเลสเตอรอลเป็นวัตถุดิบวัตถุดิบคอเลสเตอรอลสร้างร่างกายสร้างเองคอเลสเตอรอล
ที่บอกไอ้ไขมันไม่ดีคอเลสเตอรอลเกินเนี่ยนะ
เออเออเออนั่นแหละ
อ่า
คอเลสเตอรอลสร้างวัตถุดิบเพื่ออะไรเพื่อเอาไปสร้างเซลล์คุ้มกันร่างกาย
ครับ มันก็มีส่วนดีอยู่
ไม่ใช่ดีที่สุดเลยซึ่งทำให้เราต่อต้านเชื้อโรคได้โดยเฉพาะพวกยิ่งสูงวัยยิ่งต้องใช้อะ
แต่ถ้ามันเยอะเกินก็ไม่ดี
ไม่ต้องกลัวเกินไม่กลัว
ไม่ต้องกลัวนะโอ้โห
คือ พอแก่แล้วมันมันลดเองอะเรากลัวมันลด
เออ อ๋อ อ๋อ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 
เออ แล้วจะไปกินให้มันลดล่ะนะนะ
อืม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 
เพราะอะไรเพราะพอเรามีคอเลสเตอรอลคอเลสเตอรอลสร้างเซลล์ที่มีภูมิ
ครับ
คุ้มกันต่อร่างกาย
อืม
ยิ่งคุ้มกันยิ่งเยอะยิ่งดีอ่า
ที่เขาเตือนอาจจะเตือนคนหนุ่มสาว
ใช่
อย่าให้มันเยอะไป
ไอตอนนั้น พอมันเยอะแล้วไอ แอล ดี แอล มันน้อยมันเริ่ม เส้นเลือดหัวใจตีบ
โอ้
อ่า
โอ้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 
แต่ถ้าคุณแปดสิบแล้วไม่ต้องกลัวตีบมันไม่ตีบ
เออไม่ต้องกลัวแล้วมันไม่ตีบมันเตลิดตีบแล้ว
เออใช่ไหม อ่า
เออ
แล้วสำคัญตรงนี้ครับ ถ้าภูมิต้านทานมันลดอะพออายุมากมันชอบเป็นมะเร็ง
อ
อ่า
ื ม
ดรวดาบอกเพราะฉะนั้นถ้าหากเรามีคอเลสเตอรอลสูงภูมิต้านทานมาก
ครับ
อายุมากแต่ไม่เป็นมะเร็ง
มะเร็งนี่หนักกว่าคอเลสเตอรอลในร่างกายเลยนะ
เออมาแล้วเออ แล้วเสร็จแล้วสำคัญว่าไอ้คอเลสเตอรอลเนี่ยนะ
อืม
มันเป็นส่วนเสริมไปสร้างฮอร์โมนเพศชายด้วยนะ
ให้มีความกระปรี้กระเปร่า
ให้ยังเป็นผู้ชายอยู่ไงเอ้อ
โอ อายุแปดสิบแล้วนะ
อันนี้แหมมาผมต้องวงเล็บนะทำให้ มันพีเรามีเรื่องราวที่แหมเอ้ย
ครับ
แปดสิบห้าแต่งกับเด็กยี่สิบแปดนะโอ้ยังมีอยู่เลย
เออบางคนบอกบางคนบอกว่ามีอยู่เออ
เออยังมีอยู่
นี่ไงคอเลสเตอรอลช่วยได้
เออเออแต่ว่าไม่มีก็ไม่ได้อี อุ้มเด็กๆอีกหนึ่งเรา
เออ
จะรู้แปดสิบห้าแล้วโอ้โหแล้วเด็กคนนี้จะอยู่ยังไง
ใช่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 
เอออยู่ยังไง มีมีมี
มีมีคนเขาถ้ามีเงินทุกอย่างมีคนดูแลเด็กให้อยู่ <laughs> เหรอ
มี บ้างมีมีมีท่านหนึ่งนะท่านหนึ่งนะมีปัญหาเลยในสังคมนี่แหละ
เหรอครับ
โอ้
อืม
โอ้มีหลวงฟ้องเมียน้อย ว่า
<laughs> พอนึกออกอยู่
เออท่านบอกไม่ใช่เมียน้อยนะมีหลวงไอ้นั่นเมียหย่าไอ้นี่เมียหลวงจดทะเบียนใหม่ไง
เออ ถูก
โอ้ อุ้มไอ้ตัวน้อย
อืม
ไม่ต้องห่วงไอ้ตัวน้อยมีร้อยล้านแล้ว
โอ้
มรดก
มันไม่เดือดร้อนหรอก
เออเอา
<laughs> ครับ
แล้ว
ผมผมเรียนท่านผู้ชม คุยกับทางท่านเภสัชกร แพทย์แผนไทยคุณหมอสุวัฒน์ สินสุวงศ์เนี่ยเป็นรายการสดเผื่อท่านผู้ชมฟังแล้วอยากได้ประเด็นอะไรเพิ่มเติมสอบถามมาได้ทางออนไลน์เลย
ครับ
อย่างเช่นท่านนี้บอกว่าเพิ่งรู้เหมือนกันคอเลสเตอรอลตอนสูงวัยมีประโยชน์
เออตอนแก่มีประโยชน์แต่
<laughs> ตอนแก่นะ
ระวังมีมากไปก็ต้องเบรกเบรกไว้หน่อยนะ
อ่าถูกอ่ามีอะไรอีกคุณหมอแบบแปดสิบปีอย่างคุณภาพไม่ต้องให้คนอื่นเดือดร้อนนี่
เออไม่เดือดร้อนไม่เป็นไรไงแต่ว่า
อืม
ไปไปอะไรอย่างเงี้ยนะไอ้โห
ครับ
แปดสิบเก้าสิบมันยังไงก็ต้อง bye bye นะ
เออมันมันฝืนความจริงไม่ได้เนาะ
แล้ว ไอ้ ไอ้มรดกชิ้นสุดท้ายมาอายุสิบขวบนี่ทำบาปมันไหมนะ
โอ้เอาไว้ตั้งร้อยล้านไม่ทำบาปหรอก
เออ
ร้อยล้านเนี่ยเขาอยู่สบายเลยที่ขวบ
<laughs> เออจริงจริงจริง
<laughs> เขาจะขอบคุณด้วย
เออจริงจริง
เออครับอืม
แล้วจะแล้วต่อ
ครับ
พอต่อทีนี้เรื่องความดันโลหิตสูง อ่า
อ่าอันนี้ผมถามแทนท่านผู้ชมนิดหนึ่ง
อ่า
คนยิ่งอายุเยอะความดันก็ยิ่งสูงขึ้นใช่ไหมคุณหมอ
เออเอาทีนี้เดี๋ยวหมอจะเล่าให้ฟังว่าอย่างนี้
ครับ
เมื่อห้าสิบปีก่อนนู้นนะหลังสงครามนะ
ครับ
นะ มนุษย์ส่วนใหญ่ขาดอาหาร
อืมอืม
มนุษย์ส่วนใหญ่ขาดอาหาร ความดันประมาณสักร้อยห้าสิบ
ครับ
ก็จะมีเรื่องเส้นเลือดในหัวในสมองมันแตก
อ่าเพราะมันดันแรงไป
เออก็ทำให้ตาย
อื
นะ
ม
ในสมัยปัจจุบันเนี่ยนะ เรากินเกิน
อ่า
เออเพราะฉะนั้นความดันสองร้อยเนี่ย หมออายุหกสิบนะ
ครับ
ที่ผ่านหมอมาเนี่ยถ้าอายุมากเนี่ยความดันสองร้อยมันก็ยังไม่เห็นมันแตกนะ
เออจริงๆมันก็ใช้มานานแล้วนะ
โอ้ไม่เห็น เออ
คนอายุหกสิบขึ้นไปนี่นะแล้วความดันสองร้อยเนอะ
เออ ตกลง หมอวาดาก็เลยบอกว่าเพราะฉะนั้นอายุแปดสิบความดันไม่ต้องวัด
โอ้โห
โอ้ กันแน่จริงๆแกบอกไม่ต้องวัดอ่ะ
เหรอ เหรอ นี่ไงคุณหมอเอ่อจะดูระดับความดันโลหิตของท่านหรือไม่เนี่ย
เออ
มากกว่าหนึ่งร้อยสามสิบเก้าพบแพทย์
เออ
มากกว่าตัวล่างร้อยนี่ด่วน
เห็นไหม
เออ
พอมาถึงตรงนี้ พอพอความดันอย่างนั้นอายุแปดสิบต้องรีบเช็คทุกวันน่ะหมอว่าด่าเฮ้ยเฮ้ยไม่ต้อง
เออ เออบางบางคนกังวลนะ
<laughs> เออจะไม่ต้องกังวลไม่ต้องกังวลไม่ไม่ไม่
เหรอเอออย่างนี้วันนี้เนี่ยโอ้โหนี่เวลาเราเดินไปเร็วพอสมควร
เออ
ค้างเอาไว้ เดี๋ยวพบกันพุธหน้ากับเรื่องของสูงวัยแปดสิบแล้วไม่ต้องทำให้คนอื่นเดือดร้อน
พุทธนะ วิ สี่สิบสี่วิธีสำหรับผู้สูงอายุ
ถ้าทำได้สักยี่สิบก็ยังดีอ่ะ
เออ
อย่าไปถึงสี่สิบสี่เดี๋ยวมันจะกังวลไปคุณหมอ
ใช่ เขาจะ อยู่สบายสบายเลยสาธุผมจะเริ่มแล้วเพราะว่าเจ็ดสิบสิบสามกันยาแปดสิบ
เนอะ แปดสิบยังแข็งแรงนะผู้ชม
อ่าจะเริ่มวิธีสี่สิบสี่ประโยชน์ <laughs>
ผมเรียนอย่างนี้ท่านผู้ชม ท่านเภสัชกรแพทย์แผนไทยคุณหมอสุวัฒน์ สินธุวงศ์เนี่ย ทุกวันพุธท่านเดินทางจากกรุงเทพมาโคราช เพื่อจะมาพบปะกับรายการ ท่านแฟนคลับของเช้านี้ที่โคราช มาถ่ายทอดประสบการณ์ที่เป็นประโยชน์เรื่องสุขภาพ
ครับ
ท่านยังแข็งแรงครับ แปดสิบ ผมเพิ่งจะ หกสิบหก
อย่าอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะ
ยังไม่อยากไปถึง แปดสิบ
ไปยังไงต้องข้ามเจ็ดสิบสองไปก่อน
ต้องข้ามเจ็ดสิบสองไปก่อน
เอ
เอาเดี๋ยววันนี้จากลากันเดี๋ยวถ้าสนใจเรื่องสุขภาพกลับมาพบกันวันพุธหน้าครับ
อ ครับ
ขอบคุณครับหมอครับ
สวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้จากลากันเพียงเท่านี้มีความสุขครับ สวัสดีครับ
เค ซี ที วี คือความสุขของทุกครอบครัว